ที่นี่นวนคร คลองหลวง ปทุมธานี วันนี้เช้าวันที่ 12 เมษายน 2568 น้องทำงานเข้างานกะดึกนะ ทำงานอยู่นิคมบางปะอิน เลิกงาน 8 โมง กว่าจะมาถึงนวนครก็ประมาณ 8 โมง 40 ตอนนี้เลย 8 โมง 40 ตอนที่น้องถ่ายวิดีโอนี้เลย ถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้ากรุงเทพคือแบบโล่งโล่งมากขับสบาย แต่ฝั่งขาออกคือดูค่ะ ดูจากในรูปการจราจรเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ คือรถเริ่มหนาแน่นแล้ว คนกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์เยอะมาก ตรงนี้ติดทุกปีค่ะ ไปภาคเหนือไปอีสานไปภาคกลาง เขาก็จะผ่านตรงนี้กัน ขอให้คนที่กำลังเดินทางเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้ไปถึงจุดหมาย ไปเจอครอบครัวด้วยความปลอดภัย ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่าประมาท น้องเห็นเขากลับบ้านกันเยอะ ก็อยากกลับบ้างคือใจตอนเนี้ยอยู่ที่บ้านแล้ว ตัวอยู่นวนคร แต่ใจอะอยู่เมืองกาญแล้วจ้า ปีนี้ที่บริษัทอะหยุดช้ากว่าทุกปี คืนนี้น้องก็ยังต้องทำงานอยู่จ้ะ หยุดโน่นเลย วันที่ 13 วันสงกรานต์พอดีเป๊ะ ปีนี้หยุดช้าไม่พอ หยุดน้อยกว่าทุกปีด้วยจ้ะ หยุด 13 กลับมาทำงานวันที่ 21 จริง ๆ ที่บริษัทมี OT นะ แต่น้องไม่ทำ เทศกาลเราต้องให้เวลากับครอบครัว แถมปีนี้หยุดน้อยอีก ไม่ทำค่ะ เสียสละให้พี่ๆทำโอไปเลย กลับมาจากสงกรานต์พี่ๆเขารวยกันทุกคน ส่วนเราจนเหมือนเดิมจ้า